หาดนางรำ หาดนางรอง ตั้งอยู่ในบริเวณท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบ อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ เป็นหาดคู่แฝดที่อยู่ติดกัน มีเพียงแหลมหินเล็กๆกั้น สามารถเดินถึงกันได้ ทั้งสองหาดนี้มีน้ำทะเลใส ทรายขาว สวยที่สุดของทะเลชลบุรี ปัจจุบันหาดนางรำ หาดนางรอง มีนักท่องเที่ยวเยอะกว่าแต่ก่อนมาก เนื่องจากมีคนรู้จักมากขึ้น ชายหาดบรรยากาศดี เล่นน้ำทะเลได้ มีแนวร่มเงาต้นสน สามารถนำเสื่อมาเอง ปูใต้ต้นไม้ได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทำอาหารริมหาดได้ นำเครื่องดื่มอาหารเข้ามาทานได้ มีของกินของขายเยอะ ห้องน้ำที่อาบน้ำสะดวก และยังใกล้สนามบินอู่ตะเภา สะดวกกับนักท่องเที่ยวที่นั่งเครื่องมาลงสนามบินนี้ หาดนางรำ หาดนางรอง ถึงแม้ว่าจะเป็นหาดที่อยู่ติดกัน แต่ก็มีบรรยากาศที่แตกต่างกันหลายอย่าง ทั้งด้านความร่มรื่น ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นส่วนตัว ความสะดวก ซึ่งก็ดีกันไปคนละแบบขึ้นกับความชอบของแต่ละคน การเข้าไปเที่ยวหาดนางรำ หาดนางรอง สามารถไปเที่ยวได้ทุกวัน ช่วงปิดเทอมและวันหยุดคนจะเยอะเป็นพิเศษ ชาวต่างชาติสามารถเข้าหาดได้เหมือนคนไทย หาดนางรำเป็นหาดแรกที่นักท่องเที่ยวเจอ หาดมีความยาวประมาณ 500 เมตร มีแนวต้นสนให้ความร่มรื่นตลอดแนวชายหาด น้ำทะเลค่อนข้างใส ทรายละเอียด หาดค่อยๆลาดลงทะเล น้ำไม่ลึกมาก เหมาะกับการเล่นน้ำ เมื่อหันหน้าไปยังทะเลทางขวามือ เป็นท่าเรือจุกเสม็ด มองเห็นเรือหลวงจักรีนฤเบศร ส่วนทางซ้ายเป็นหาดนางรอง หาดนางรำ ฝั่งที่ติดกับหาดนางรองจะมีโขดหินและเศษหินอยู่ที่หาด ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นน้ำ แต่เหมาะกับการถ่ายรูป ส่วนปลายหาดนางรำเป็นแหลมหินขนาดเล็ก คั่นระหว่างหาดนางรำและหาดนางรอง มีรูปปั้นพระอภัยมณีและผีเสื้อสมุทร สามารถเดินหรือขับรถทะลุระหว่างสองหาดได้ ที่มาของหาดนางรำ เดิมหาดนางรำเป็นหาดที่ไม่มีชื่อ จากตำนานของชาวบ้านเล่าว่าคำว่านางรำเป็นชื่อเรียกเกาะที่อยู่ตรงข้ามหาดนางรำในปัจจุบัน เป็นเกาะที่ไม่มีคนอาศัย และไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวนัก อยู่มาวันหนึ่งมีเสียงดนตรีมโหรี ดังกึกก้องมาจากเกาะนี้ คล้ายเสียงดนตรีที่ใช้ในการร่ายรำ วันดีคืนดีก็มีเสียงดนตรีดังขึ้นจากเกาะนี้อีก ชาวบ้านจึงเรียกเกาะนี้ว่าเกาะนางรำ และหาดที่อยู่ตรงข้ามจึงเรียกหาดนางรำเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน หาดนางรอง เป็นชายหาดที่อยู่ถัดจากหาดนางรำ สามารถเดินจากหาดนางรำเข้าไปได้ หรือจะขับรถเข้าไปก็ได้ ชายหาดนางรองเป็นหาดที่ค่อนข้างเงียบสงบ ไม่มีร้านค้า เตียงผ้าใบ และสิ่งอำนวยความสะดวก แตกต่างจากหาดนางรำมาก บริเวณชายหาดดูเป็นธรรมชาติ พื้นที่หาดกว้าง ไม่ค่อยมีร่มเงาต้นไม้ ชายหาดยาวประมาณ 700 เมตร สุดชายหาดจะเป็นแนวภูเขายื่นไปในทะเล น้ำทะเลจะใสกว่าหาดนางรำ แต่มีหินใต้น้ำเยอะมาก สามารถลงเล่นน้ำได้แต่ต้องระมัดระวังหินบาด โดยรวมแล้วหาดนางรองเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวเป็นธรรมชาติ หาดนางรองน้ำทะเลใสทรายขาวกว่าหาดนางรำอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากว่าหาดนางรองเป็นหาดโล่ง ไม่มีแนวเขื่อนกั้นน้ำกลางทะเลเหมือนหาดนางรำ ทำให้น้ำทะเลไหลผ่านสะดวก ไม่มีตะกอนดินอยู่ที่ชายหาด